และเต็มไปด้วยความสูญเสียเรื่องราวเริ่มต้นด้วยโทนี่ สตาร์กและเนบิวลาที่ลอยเคว้งอยู่ในอวกาศภายในยานเบนาทา โดยไม่มีเชื้อเพลิงและอาหารเพียงพอโทนี่อ่อนแรงและ ยอมรับชะตากรรมเขาบันทึกข้อความอำลาให้เพปเปอร์พอตโดยเชื่อว่าตนเองจะไม่รอดชีวิตอย่างไรก็ตามแคโรลแดนเวอร์ กัปตันมาเวน สามารถค้นพบยานและช่วยพวกเขากลับสู่โลกได้อย่างปาฏิหาริย์ ในขณะเดียวกันเหล่าอเวนเจอร์ที่รอดชีวิตซัฟโรเจอร์ นาตาชาโรมานอฟ บรูซแบนเนอร์ ทอร์ เจมส์โรดและร็อกเก็ตแรคคูน พยายามปรับตัวกับโลกที่ถูกลดจำนวนประชากรลงอย่างมหาศาลนาตาชาดูแลภารกิจทั่วโลกเพื่อรักษาความสงบขั้นพื้นฐานส่วนซัฟเป็นผู้นำกลุ่มบำบัดทางจิตใจเพื่อช่วยผู้คนรับมือกับบาดแผลทางอารมณ์ทอร์ซึ่งเจ็บปวดจากความล้มเหลวที่ไม่สามารถหยุดธานอสได้เริ่มปิดกั้นตัวเองทางอารมณ์เมื่อโทนี่กลับมาถึงโลกสภาพร่างกายและจิตใจของเขาย่ำแย่อย่างหนักเต็มไปด้วยความโกรธและความผิดหวังเขาตำหนิสตีฟโรเอ จอสที่ไม่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในอดีตอย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของแคโรลแดนเวอร์นำมาซึ่งความหวังใหม่เธอสามารถติดตามพลังงานที่เกิดจากการใช้อัญมณีอินฟินิตี้ได้จากเบาะแสนี้เหล่าอเวนเจอร์จึงค้นพบตำแหน่งของธานอสบนดาวเคราะห์อันห่างไกล ทีมเดินทางไปยังดาวดวงนั้นด้วยความหวังที่จะย้อนคืนความเสียหายแต่กลับพบว่าธานอสอได้ทำลายอัญมณีอินฟินิตี้ไปแล้วเพื่อไม่ให้ใครสามารถลบล้างการกระทำของเขาได้ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอารมณ์ทอสังหารธานอสอด้วยการตัดศีรษะแต่การกระทำนี้ไม่ได้นำมาซึ่งความสงบหรือทางออกความเสียหายไม่อาจย้อนคืนได้และจักรวาลยังคงไม่สมบูรณ์จากนั้นเรื่องราวก็ก้าวข้ามเวลาไป ห้า ปี ห้า ปีต่อมาโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเมืองต่างๆเงียบเหงาประชากรลดลงและความหวังริบหรี่ฮีโร่แต่ละคนรับมือกับความสูญเสียในรูปแบบที่แตกต่างกัน สตียังคงช่วยเหลือผู้อื่นให้เยียวยานาตาชากลายเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติการของเหล่าฮีโร่ที่เหลืออยู่และคลินบาตันซึ่งสูญเสียครอบครัวทั้งหมดได้กลายเป็นโรนินนักฆ่าที่ไล่ล่าอาชญากรทั่วโลกอย่างไร้ความปราณี ทออาศัยอยู่ในนิวแอสการ์ดชุมชนผู้ลี้ภัยชาวแอสการ์ดบนโลกเขาตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างหนักหมกมุ่นกับแอลกอฮอล์และวิดีโอเกมแบกรับความรู้สึกผิดอย่างมหาศาลบรูซแบนเนอร์สามารถผสานสติปัญญาของตนเข้ากับพลังของเฮากลายเป็นศาสตราจารย์ฮันส่วนโทนี่สตาร์คพยายามเดินหน้าต่อไปด้วยการสร้างครอบครัวกับเพปเพอร์และเลี้ยงดูลูกสาวชื่อมอร์แกนเรื่องราวพลิกผันเมื่อสกอตแลงหรือแอนท์แมนสามารถหลุดออกมาจากอาณาจักรควอนตัมซึ่งเขาติดอยู่ระหว่างเหตุการณ์ดีดนิ้วสกอตค้นพบว่าสำหรับเขาแล้วเวลาผ่านไปเพียง ไม่กี่ชั่วโมง สิ่งนี้นำไปสู่แนวคิดสำคัญว่าอาณาจักรควอนตัมอาจทำให้สามารถเดินทางข้ามเวลาได้เขานำทฤษฎีนี้ไปเสนอแก่เหล่าอเวนเจอร์ซึ่งมองเห็นความหวังสุดท้ายในการแก้ไขหายนะครั้งนี้แม้โทนี่จะปฏิเสธในตอนแรกเพราะกลัวจะสูญเสียชีวิตที่เขาสร้างไว้แต่ในที่สุดเขาก็สามารถแก้สมการการเดินทางข้ามเวลาได้และเข้าร่วมกับทีมเหล่าอเวนเจอร์วางแผนเดินทางย้อนอดีตไปเก็บอัญมณีอินฟินิตี้จากช่วงเวลาต่างๆโดยไม่ทำลายเส้นเวลาหลัก ทีมถูกแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มในนิวยอร์กปี สองพันสิบสอง โทนี่ ซัฟ บรูซ และสกอตพยายามแย่งชิงเทสเซอแรกอัญมณีแห่งกาลเวลาและอัญมณีแห่งจิตใจในช่วงเหตุการณ์ของภาพยนตร์อเวนเจอร์ภาคแรก แต่ความผิดพลาดทำให้โลกิหนีไปพร้อมเทสเซอแรกส่งผลให้โทนี่และซัฟต้องย้อนกลับไปไกลกว่านั้นถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งโทนี่ได้พบกับพ่อของเขาฮาวเวิร์ด สตาร์กอย่างซาบซึ้งและซัฟได้เห็นเพ็กกี้คาร์เตอร์จากระยะไกลระลึกถึงชีวิตที่เขาไม่เคยได้ใช้ในเวลาเดียวกันทอร์และร็อกเก็ตเดินทางไปแอสการ์ดปี สองพันสิบสาม เพื่อเอาอัญมณีแห่งความเป็นจริงที่น่า ณทอได้พบกับแม่ของเขาฟริกาซึ่งมอบคำปลอบโยนและยืนยันคุณค่าของเขาในฐานะฮีโร่การพบกันครั้งนี้ช่วยให้ทอฟื้นฟูความเชื่อมั่นในตัวเองในอีกจุดหนึ่งของอดีตนาตาชาโรมานอฟและคลินบาตันเดินทางไปวาเมียเพื่อเอาอัญมณีแห่งวิญญาณที่นั่นพวกเขาได้รู้ถึงราคาที่ต้องจ่ายนั่นคือการสละสิ่งที่รักที่สุดหลังจากการต่อสู้ทางอารมณ์อย่างเจ็บปวดนาตาชาเลือกเสียสละชีวิตของตนเพื่อให้คลินได้อัญมณีการตายของเธอเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สะเทือนใจที่สุดของภาพยนตร์และทิ้งบาดแผลลึกไว้ในใจของทีม ด้านโรดี้และเนบิวลาเดินทางไปโมแร็กเพื่อเอาอัญมณีแห่งพลังแต่เนบิวลาในอดีตเชื่อมต่อกับเนบิวลาในปัจจุบันทำให้ธานอสปี สองพันสิบสี่ รับรู้ถึงแผนการของอเวนเจอร์ธานอสในช่วงที่ยังทรงพลังตัดสินใจใช้โอกาสนี้เดินทางไปอนาคตเพื่อยึดครองจักรวาลอย่างสมบูรณ์เมื่อรวบรวมอัญมณีทั้งหมดได้ในปัจจุบันเหล่าอเวนเจอร์สร้างถุงมือ อินฟินิตี้ขึ้นใหม่บรูซแบนเนอร์เป็นผู้ดีดนิ้วเพื่อนำทุกชีวิตที่หายไปกลับคืนมาแม้ร่างกายของเขาจะบาดเจ็บสาหัสก็ตามขณะที่พวกเขาเชื่อว่าประสบความสำเร็จฐานอเวนเจอร์กลับถูกทำลายโดยการโจมตีของธานอสแล กกองทัพจากอดีตการต่อสู้ครั้งสุดท้ายอันยิ่งใหญ่จึงเริ่มต้นขึ้นเหล่าอเวนเจอร์ซึ่งกำลังเสียเปรียบได้รับความช่วยเหลือเมื่อด็อกเตอร์สเตรนเปิดประตูมิติทั่วสนามรบนำฮีโร่ที่ฟื้นคืนชีพกลับมารวมถึงสไปเดอร์แมน แบล็กแพนเทอร์ การ์เดียนออฟเดอะกาแล็กซี วันด้า แม็กซิมอฟ และอีกมากมายการต่อสู้เต็มไปด้วยความโกลาหลอารมณ์และความยิ่งใหญ่ ธานอสพยายามแย่งชิงอัญมณีเพื่อดีดนิ้วอีกครั้งเหล่าฮีโร่ร่วมมือกันปกป้องถุงมือในการไล่ล่าที่สิ้นหวังช่วงเวลาสำคัญรวมถึงการเผชิญหน้าระหว่างวานด้ากับธานอสความร่วมมือของเหล่าฮีโร่หญิงและช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่ซาฟโรเจอร์สสามารถยกค้อนของทอได้แสดงให้เห็นว่าเขาคู่ควรอย่างแท้จริงในจุดไคลแม็กซ์โทนี่สตาร์กตระหนักว่าหนทางเดียวที่จะหยุดธานอสได้อย่างถาวรคือการเสียสละตนเองเขาฉวยโอกาสแย่งอัญมณีจากถุงมือของธานอสและดีดนิ้วครั้งสุดท้ายธานอสและกองทัพสลายหายไปแต่พลังของอัญมณีก็ฆ่าชีวิตโทนี่ท่ามกลางคลางคะ นอที่เขารักโทนี่สตาร์กเสียชีวิตทิ้งตำนานของฮีโร่ผู้กอบกู้จักรวาลไว้ตลอดกาลภาพยนตร์จบลงด้วยพิธีศพอันเงียบงันของโทนี่ซึ่งรวบรวมตัวละครจากทุกยุคของจักรวาลมาเวนต่อมาซัฟโรเจอร์สอาสานำอัญมณีไปคืนยังเส้นเวลาต่างๆแต่เขาเลือกที่จะอยู่ในอดีตเพื่อใช้ชีวิตรวมกับเพ็กกี้คาร์เตอร์เมื่อกลับสู่ปัจจุบันซัฟปรากฏตัวในวัยชราและมอบโล่ให้แซมวิลสันสืบทอดตำแหน่งกัปตันอเมริกา อเวนเจอร์ เอนด์เกม ปิดฉากยุคสมัยหนึ่งอย่างสมบูรณ์ โดยยกย่องการเสียสละมิตรภาพและการเติบโตของตัวละครเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสูญเสียความหวังและการก้าวเดินต่อไปแม้ต้องแลกด้วยราคาที่สูงลิ่วภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับศัตรูผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นแต่ยังเป็นการอำลาทางอารมณ์ต่อฮีโร่ที่หล่อหลอมคนทั้งรุ่นอีกด้วยอเวนเจอร์ เอนด์เกม สองพันสิบเก้า ถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จทางภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ยุคใหม่ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยแอนโทนีและโจรุสโซไม่เพียงแต่เป๊ะ นบทสรุปของเรื่องราวที่เล่ามายาวนานกว่า สิบ ปีในจักรวาลภาพยนตร์มาเวล เอ็ม ซี ยู เท่านั้นแต่ยังเป็นการรวบรวมนักแสดงระดับแถวหน้าที่มารับบทเป็นตัวละคร ซึ่งได้รับการพัฒนาอย่างลึกซึ้งตลอด ยี่สิบสอง เรื่องก่อนหน้าใน Endgame นักแสดงแต่ละคนต้องแบกรับความรับผิดชอบในการถ่ายทอดการแสดงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความเป็นผู้ใหญ่และความสมบูรณ์แบบเพื่อปิดฉากเส้นทางของตัวละครที่เริ่มต้นมาหลายปีก่อนโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์รับบทโทนี สตาร์ค ไอรอนแมนโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์คือหัวใจทางอารมณ์ของอเวนเจอร์ เอนด์เกม นับตั้งแต่กา และปรากฏตัวครั้งแรกในบทไอรอนแมนเมื่อปี สองพันแปด ตัวละครของเขาได้พัฒนาจากอัจฉริยะผู้เห็นแก่ตัวกลายเป็นฮีโร่ที่พร้อมเสียสละทุกสิ่งเพื่อจักรวาลใน Endgame ดาวนี่มอบการแสดงที่ลึกซึ้งที่สุดครั้งหนึ่งในอาชีพของเขา โทนี่ สตาร์คปรากฏตัวในช่วงแรกในสภาพร่างกายและจิตใจที่แตกสลายหลังจากเหตุการณ์ใน Infinity War ความสัมพันธ์ของเขากับเพปเปอร์พอตและชีวิตใหม่ในฐานะพ่อแสดงให้เห็นด้านที่อ่อนโยนและเป็นมนุษย์มากขึ้นดาวนี่สามารถผสมผสานอารมณ์ขันอันเป็นเอกลักษณ์ของสตาร์คเข้ากับความเจ็บปวดทางอารมณ์ได้อย่างลงตัวโดยเฉพาะในฉากที่เขาต้องเผชิญกับความกลัวว่าจะสูญเสียคนที่เขารักการเสียสละในตอนจบของไอรอนแมนคือจุดสูงสุดของภาพยนตร์วิธีที่ดาวนี่ถ่ายทอดความมุ่งมั่นความเศร้าและการยอมรับชะตากรรมโดยแทบไม่ต้องใช้บทสนทนาแสดงไก ห่อเห็นถึงพลังการแสดงระดับสูงและการจากลาของเขากลายเป็นหนึ่งในฉากที่สะเทือนอารมณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่คริส อีแวนรับบทซัฟโรเจอร์กัปตันอเมริกาคริส อีแวนมอบการแสดงที่ให้เกียรติแก่นิยามของกัปตันอเมริกาอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหวังการเสียสละและศีลธรรมที่มั่นคงใน Endgame ซัฟโรเจอร์เป็นผู้นำที่เหนื่อยล้าแต่ยังยืนหยัดพยายามประคองทีมอเวนเจอร์หลังจากความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต อีแวนถ่ายทอดกัปตันอเมริกาที่ครุ่นคิดและแบกรับความผิดหวังจากความล้มเหลวแต่ยังคงยืนหยัดในความเชื่อว่าเราต้องลองอีกครั้งเสมอการแสดงของเขาสงบนิ่งแต่ทรงพลังแสดงภาวะผู้นำได้แม้ในช่วงที่ไร้คำพูดหนึ่งในฉากที่น่าจดจำที่สุดคือช่วงที่สตีฟยกค้อนมาโยเลียได้ปฏิกิริยาทางร่างกายและอารมณ์ของอีแวนช่วยยืนยันคุณค่าความคู่ควรของตัวละครการปิดฉากของซัฟที่เลือกใช้ชีวิตอย่างสงบกับเพ็กกี้คาร์เตอร์เป็นการอำลาที่งดงามและเต็มไปด้วยอารมณ์คริสเฮมเวิร์ธรับบททอคริสเฮมเวิร์ธสร้างความประหลาดใจด้วยกา และนำเสนอทอในมุมมองที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงใน Endgame เทพเจ้าสายฟ้าอยู่ในสภาวะซึมเศร้าเต็มไปด้วยบาดแผลทางจิตใจและความรู้สึกผิดจากความล้มเหลวในการหยุดธานอส เฮมเวิร์ธผสมผสานอารมณ์ขันเข้ากับการถ่ายทอดความเจ็บปวดภายในได้อย่างจริงใจทอในเรื่องนี้ไม่ใช่ตัวตลกแต่เป็นภาพสะท้อนของการต่อสู้กับความล้มเหลวและการสูญเสียฉากที่เขาได้พบแม่ของเขาอีกครั้งเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สะเทือนใจที่สุดและแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางการแสดงที่ลึกซึ้งสการ์เลตโจแฮนสันรับบทนาตาชาโรมานอฟ แบล็กวิโดว์ สการ์เลตโจแฮนสันถ่ายทอดบทบาทแบล็กวิโดว์อย่างสุขุมและกินใจใน Endgame นาตาชากลายเป็นผู้นำด้านปฏิบัติการของอเวนเจอร์พยายามรักษาความเป็นระเบียบของโลกหลังการล่มสลายการแสดงของเธอสะท้อนถึงความเหนื่อยล้าความโดดเดี่ยวและการสูญเสียครอบครัวฉากการเสียสละบนดาววอเมียเต็มไปด้วยความรักความกล้าหาญและการยอมรับชะตากรรมเป็นบทสรุปที่สง่างามของตัวละครมาร์ค รัฟฟาโลรับบทบรูซแบนเนอร์เฮามาร์ค รัฟฟาโลนำเสนอเฮาในเวอร์ชั่นใหม่ที่ผสานสติปัญญาของบรูซแบนเนอร์เข้ากับพลังของเฮาการแสดงของเขาสอน ห้างสมดุลระหว่างอารมณ์ขันความรับผิดชอบและความเสียสละแม้จะมีฉากแอคชั่นไม่มากแต่บทบาทของเขามีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะช่วงที่เขาใช้ถุงมืออินฟินิตี้เพื่อนำทุกคนกลับมาการแสดงของรัฟฟาโลถ่ายทอดความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจได้อย่างน่าเชื่อถือเจเรมี่เรนเนอร์รับบทคลินบาตันฮอคอยเจเรมี่เรนเนอร์มอบการแสดงที่มืดมนที่สุดครั้งหนึ่งในภาพยนตร์หลังจากสูญเสียครอบครัวคลินกลายเป็นโรนินผู้ถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธและความเศร้า เขาถ่ายทอดความเจ็บปวดและการแสวงหาการไถ่บาปได้อย่างทรงพลังโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับนาตาชาฉากบนวอเมียเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอารมณ์และการเสียสละอย่างแท้จริงพอลรัดรับบทสกอตแลงแอนแมนพอลรัดนำความสดใสและความหวังมาสู่เรื่องสกอตแลงเป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดการเดินทางข้ามเวลาการแสดงของเขาสมดุลระหว่างอารมณ์ขันและความจริงจังโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับลูกสาวของเขาดอนชีเดิลรับบทเจมส์โรดวอร์แมชีนดอนชีเดิลแสดงเป็นโรดี้ที่จริงจังและมั่นคงเขาทำหน้าที่เป็นแรงสนับสนุน ทั้งด้านยุทธศาสตร์และอารมณ์การแสดงของเขาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมโดยรวมบรีลาสันรับบทแคโรลแดนเวอร์กัปตันมาเวนบรีลาสันถ่ายทอดกัปตันมาเวนในฐานะพลังอันยิ่งใหญ่และมั่นใจแม้จะมีเวลาปรากฏตัวไม่มากแต่การแสดงของเธอก็มีความสำคัญต่อโครงเรื่องโดยรวมจอร์จโบรลินรับบทธานอสจอร์จโบรลินกลับมาในบทธานอสด้วยการแสดงที่ดุดันและทรงพลังยิ่งขึ้นเขาใช้ทั้งน้ำเสียงและภาษากายเพื่อสร้างวายร้ายที่น่าเกรงขามและน่าจดจำ อเวนเจอร์ เอนด์เกมปิดฉากยุคสมัยหนึ่งอย่างสมบูรณ์โดยยกย่องการเสียสละมิตรภาพและการเติบโตของตัวละครเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสูญเสียความหวังและการก้าวเดินต่อไปแม้ต้องแลกด้วยราคาที่สูงลิ่วภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับศัตรูผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นแต่ยังเป็นการอำลาทางอารมณ์ต่อฮีโร่ที่หล่อหลอมคนทั้งรุ่นอีกด้วย อเวนเจอร์ เอนด์เกม เป็นมากกว่าภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไปภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายในปี สองพันสิบเก้า และกำกับโดยแอนโทนีและโจรุสโซถือเป็นบทสรุปของมหากาพย์ภาพยนตร์ที่ดำเนินมายาวนานกว่า สิบเอ็ด ปีในจักรวาลภาพยนตร์มาเวลภาพยนตร์ทำหน้าที่เป็นภาคต่อโดยตรงของอเวนเจอร์ Infinity War และยังเป็นจุดสิ้นสุดของเส้นเรื่องของตัวละครสำคัญหลายตัวที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั้งรุ่นตั้งแต่มีการประกาศสร้าง Endgame ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สร้างความคาดหวังในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนไม่เพียงแต่สัญญาว่าจะคลี่คลายความขัดแย้งกับทา ฮานอสเท่านั้นแต่ยังเป็นการปิดฉากเรื่องราวส่วนตัวของอเวนเจอร์สดั้งเดิมอีกด้วยผลลัพธ์ที่ได้คือผลงานที่ทะเยอทะยานเต็มไปด้วยอารมณ์และถูกออกแบบมาเพื่อทั้งความบันเทิงและการอำลาฮีโร่อย่างมีความหมายบทวิจารณ์ภาพยนตร์ความต่อเนื่องของเรื่องราวและโครงสร้าง ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยรูปแบบที่ไม่ธรรมดาสำหรับงานสร้างขนาดใหญ่เช่นนี้แทนที่จะอัดแน่นด้วยฉากแอคชั่น Endgame เลือกใช้โทนหม่นเศร้าและครุ่นคิดนาทีแรกๆแสดงให้เห็นโลกที่พังทลายหลังจากสิ่งมีชีวิตครึ่งหนึ่งของจักรวาลหายไปซึ่งสร้างบรรยากาศของความพ่ายแพ้และการสูญเสียที่แทบไม่เคยเห็นในภาพยนตร์แนวนี้ในด้านโครงสร้างเรื่องราวภาพยนตร์แบ่งออกเป็นสามช่วงหลักได้แก่ความล้มเหลวในช่วงต้นและผลกระทบทางอารมณ์การฟื้นคืนความหวังผ่านการเดินทางข้ามเวลาและสุดท้ายคือการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายกับธานอสโครงสร้างมีชั่ว ยศรั้งสมดุลระหว่างการพัฒนาตัวละครและความตระการตาทางภาพทำให้ฉากแอคชั่นไม่กลบความสำคัญทางอารมณ์ของเรื่องราวการใช้การเดินทางข้ามเวลาไม่ได้เป็นเพียงกลไกของพล็อตเท่านั้นแต่ยังเป็นจดหมายรักถึงจักรวาล เอ็ม ซี ยู ทั้งหมดผ่านวิธีนี้ภาพยนตร์ได้ย้อนกลับไปยังช่วงเวลาสำคัญจากภาคก่อนๆกระตุ้นความรู้สึกคิดถึงของผู้ชมและเสริมความรู้สึกของการปิดฉากอย่างสมบูรณ์การพัฒนาตัวละคร หนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ อเวนเจอร์ เอนด์เกม คือการให้ความสำคัญกับตัวละครอย่างแท้จริงแตกต่างจากภาพยนตร์แอคชั่นหมู่หลายเรื่องที่นี่ฮีโร่แต่ละคนมีเส้นเรื่องทางอารมณ์ที่ชัดเจนและสมบูรณ์โทนี่สตาร์คเป็นตัวแทนของการเสียสละขั้นสูงสุดการพัฒนาของเขานำไปสู่การตัดสินใจที่สะท้อนทุกบทเรียนที่เขาได้เรียนรู้ตั้งแต่การปรากฏตัวครั้งแรกซัฟโรเจอร์เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนและรางวัลแห่งการต่อสู้ยาวนานโดยปิดฉากเรื่องราวของเขาด้วยวิธีที่เรียบง่ายและเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้งทอนำเสนอประเด็นที่ไม่ค่อยพบในแนวนี้เช่นภาวะซึมเศร้าและความรู้สึกผิดทำให้ตัวละครมีความสมจริงมากขึ้นตัวละครอย่างนาตาชาโรมานอฟและคลินบาตันมีช่วงเวลาที่สะเทือนใจและโศกเศร้าที่สุดในภาพยนตร์แสดงให้เห็นว่าความเป็นฮีโร่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพลังเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับความเต็มใจที่จะเสียสละเพื่อผู้อื่นแม้แต่ตัวละครรองก็ยังมีบทบาทสำคัญที่ช่วยเสริมเรื่องราวโดยรวมการกำกับและโทนของเรื่อง พี่น้องรุสโซแสดงให้เห็นถึงการควบคุมโทนเรื่องได้อย่างยอดเยี่ยมภาพยนตร์สามารถสลับไปมาระหว่างดราม่าอารมณ์ขันและแอคชั่นได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่มีองค์ประกอบใดดูเกินความจำเป็นอารมณ์ขันถูกใช้ในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดโดยไม่ลดทอนความจริงจังของเหตุการณ์การกำกับมีลักษณะสุขุมมากกว่าภาคอื่นๆหลายฉากสำคัญอาศัยความ เงียบสายตาและบทสนทนาเชิงลึกซึ่งช่วยเพิ่มพลังทางอารมณ์แนวทางนี้ทำให้ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ดูมีวุฒิภาวะมากขึ้น และพิสูจน์ว่าสามารถนำเสนอประเด็นที่ซับซ้อนได้โดยไม่สูญเสียความบันเทิงฉากแอคชั่นและเทคนิคพิเศษเมื่อ อเวนเจอร์ เอนด์เกม เลือกนำเสนอฉากแอคชั่นก็ทำในระดับที่ยิ่งใหญ่อลังการการต่อสู้ครั้งสุดท้ายถือเป็นหนึ่งในฉากเผชิญหน้าที่ทะเยอทะยานที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์โดยรวบรวมตัวละครจำนวนมากไว้ในฉากเดียวโดยไม่ทำให้เรื่องราวสับสน เทคนิคพิเศษมีคุณภาพสูงมากแต่ถูกผสานเข้ากับเนื้อเรื่องอย่างกลมกลืนไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อสร้างความตื่นตา แต่เพื่อสนับสนุนการเล่าเรื่องฉากอย่างการปรากฏตัวของฮีโร่ผ่านประตูมิติหรือการเผชิญหน้ากับธานอสโดยตรงได้กลายเป็นภาพจำของภาพยนตร์ยุคใหม่ดนตรีและงานด้านเทคนิคดนตรีประกอบช่วยเสริมการเดินทางทางอารมณ์ของภาพยนตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำนองเพลงสนับสนุนทั้งความยิ่งใหญ่และช่วงเวลาส่วนตัวสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์กับผู้ชมได้อย่างยาวนานในด้านเทคนิคการตัดต่อการถ่ายภาพและการออกแบบงานสร้างถูกดำเนินนก หาระอย่างประณีตทุกองค์ประกอบมีส่วนช่วยสร้างความรู้สึกของการปิดฉากอย่างแท้จริงและตอกย้ำว่านี่คือเหตุการณ์สำคัญทางภาพยนตร์รายงานรายได้บ็อกซ์ออฟฟิศการเข้าฉายและความคาดหวังการเข้าฉายของ อเวนเจอร์ เอนด์เกม ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ได้รับการรอคอยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์การจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าทำลายสถิติในหลายประเทศและโรงภาพยนตร์จำนวนมากเพิ่มรอบฉายเพื่อรองรับความต้องการของผู้ชม ตั้งแต่วันแรกภาพยนตร์ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางการตลาดอย่างมหาศาลความตื่นเต้นของผู้ชมส่งผลให้รอบฉายเต็มแทบทุกโรงและการพูดถึงในสื่อสังคมออนไลน์ช่วยขยายอิทธิพลของภาพยนตร์ไปทั่วโลก ผลงานในช่วงสุดสัปดาห์แรกในช่วงสุดสัปดาห์แรก อเวนเจอร์ เอนด์เกม ทำรายได้ในระดับประวัติศาสตร์กลายเป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในขณะนั้นและทำลายสถิติของภาพยนตร์ทุกเรื่องก่อนหน้าความสำเร็จนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงตลาดเดียวภาพยนตร์ครองอันดับหนึ่งทั้งในสหรัฐอเมริกาและตลาดนานาชาติแสดงให้เห็นถึงพลังของแบรนด์มาเวลในระดับ โลกประเทศในเอเชียยุโรปและละตินอเมริกาล้วนมีส่วนสำคัญต่อรายได้ช่วงเปิดตัวผลงานในระยะยาวแตกต่างจากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ย้ายหลายเรื่องที่รายได้ลดลงอย่างรวดเร็วหลังเปิดตัว Endgame สามารถรักษาผลงานในบ็อกซ์ออฟฟิศได้อย่างแข็งแกร่งตลอดหลายสัปดาห์การกลับมาดูซ้ำของแฟนๆและกระแสปากต่อปากในเชิงบวกมีบทบาทสำคัญในการรักษาความนิยมภาพยนตร์ครองตำแหน่งสูงในตารางรายได้เป็นเวลาหลายเดือนแม้จะต้องแข่งขันกับภาพยนตร์ใหม่ๆก็ตามความสามารถในการดึงดูดทั้งแฟนพันธุ์แท้และผู้ชมทั่วไปเป็นปัจจัยหลักของความสำเร็จในระยะยาว ผลกระทบทางเศรษฐกิจระดับโลก ผลงานทางเศรษฐกิจของ อเวนเจอร์ เอนด์เกม ถือว่ายิ่งใหญ่มหาศาลภาพยนตร์ทำรายได้ในระดับที่จัดอยู่ในกลุ่มภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดตลอดกาลและตอกย้ำสถานะของ Marvel Studios ในฐานะแฟรนไชส์ที่ทำกำไรสูงสุดแห่งหนึ่งของอุตสาหกรรมภาพยนตร์นอกเหนือจากรายได้บ็อกซ์ออฟฟิศผลกระทบยังขยายไปยังสินค้าเกี่ยวเนื่องความบันเทิงภายในบ้านและแพลตฟอร์มดิจิทัลภาพยนตร์ช่วยกระตุ้นยอดขายสินค้าและเพิ่มความสนใจต่อภาพยนตร์ เอ็ม ซี ยู เรื่องก่อนหน้าการเปรียบเทียบกับภาพยนตร์เรื่องอื่นเมื่อเปรียบเทียบ บอกกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ย้ายเรื่องอื่น เอนด์เกม ได้สร้างมาตรฐานใหม่ในเชิงพาณิชย์ภาพยนตร์สามารถเอาชนะผลงานจากหลายแนว และพิสูจน์ว่าการเล่าเรื่องแบบเชื่อมโยงระยะยาวสามารถสร้างผลตอบแทนทั้งด้านศิลปะและรายได้ความสำเร็จนี้ยังส่งอิทธิพลต่อกลยุทธ์ของสตูดิโออื่นๆ ที่เริ่มพยายามสร้างจักรวาลภาพยนตร์ร่วมกันแม้จะมีเพียงไม่กี่รายที่สามารถทำได้ใกล้เคียงกับความสำเร็จของมาเวลบทสรุป อเวนเจอร์ เอนด์เกม คือผลงานที่ก้าวข้ามขอบเขตของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่การผสมผสานระหว่างเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความยิ่งใหญ่ทางภาพและการพัฒนาตัวละครทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของวงการภาพยนตร์ในแง่ของรายได้ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จอย่างเป็นประวัติศาสตร์และในแง่ของการเล่าเรื่องก็สร้างความประทับใจทางอารมณ์ให้กับผู้ชมทั่วโลกอเวนเจอร์ เอนด์เกม ไม่ใช่เพียงจุดจบของเรื่องราวหนึ่งเท่านั้นแต่คือมรดกของยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ร่วมสมัยอเวนเจอร์ เอนด์เกม ไม่ได้เป็นเพียงผลลัพธ์ของ การแสดงอันยอดเยี่ยมของนักแสดงและทีมงานเทคนิคระดับแนวหน้าเท่านั้นแต่ยังเป็นผลจากการกำกับและการอำนวยการสร้างที่วางแผนอย่างรอบคอบเบื้องหลังความสำเร็จด้านการเล่าเรื่องอารมณ์และรายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้คือทีมผู้สร้างที่สามารถประสานงานการผลิตที่ทะเยอทะยานที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ผู้กำกับแอนโทนีและโจรุสโซร่วมกับโปรดิวเซอร์เควิน ไฟกีและทีมงานมีบทบาทสำคัญในการสร้างบทสรุปของมหากาพย์ที่กำหนดยุคสมัยของภาพยนตร์ร่วมสมัยภารกิจด้านการกำกับและการผลิตใน เอนด์เกม เต็มไปด้วยความท้าทายทา หงด้านความคิดสร้างสรรค์การจัดการและการเล่าเรื่องเป้าหมายไม่ใช่เพียงการสร้างภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาแต่คือการปิดฉากเรื่องราวที่เชื่อมโยงกันยาวนานกว่าทศวรรษตอบสนองความคาดหวังของผู้ชมทั่วโลกและรักษาความสอดคล้องภายในจักรวาลภาพยนตร์มาเวนความสมดุลระหว่างศิลปะและการบริหารจัดการนี้คือหัวใจของความสำเร็จของโครงการผู้กำกับแอนโทนีและโจรุสโซเส้นทางอาชีพและสไตล์ของพี่น้องรุสโซ แอนโทนีและโจรุสโซเริ่มต้นอาชีพจากวงการโทรทัศน์สายคอมเมดี้กำกับซีรีส์ที่ได้รับการยอมรับในด้านอารมณ์ขันที่ชาญฉลาดและการให้ความสำคัญกับตัวละครประสบการณ์นี้ช่วยให้พวกเขาพัฒนาความเข้าใจเรื่องจังหวะการเล่าเรื่องบทสนทนาที่เป็นธรรมชาติและพลวัตระหว่างตัวละครซึ่งต่อมาถูกนำมาประยุกต์ใช้กับภาพยนตร์แอคชั่นได้อย่างประสบความสำเร็จการเข้าร่วมจักรวาลภาพยนตร์มาเวนถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของพวกเขาพี่น้องรุสโซค่อยๆสร้างเอกลักษณ์ด้านการกำกับที่โดดเด่นเน้นการเล่าเรื่องที่มีวุฒิภาวะประเด็นทางศีลธรรมและการเมืองที่ซับซ้อนและความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ท่ามกลางฉากแอคชั่นอันยิ่งใหญ่ ซึ่งใน อเวนเจอร์ เอนด์เกม คุณลักษณะเหล่านี้ได้ถูกถ่ายทอดอย่างเต็มที่การกำกับด้านการเล่าเรื่องและอารมณ์ หนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพี่น้องรุสโซใน เอนด์เกม คือการควบคุมโทนอารมณ์ของเรื่องราวแตกต่างจากภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไปเรื่องราวเริ่มต้นอย่างช้าๆเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและการไตร่ตรองการตัดสินใจเชิงสร้างสรรค์นี้ถือเป็นความเสี่ยงสำหรับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ย้ายแต่กลับกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้ชมเชื่อมโยงกับตัวละครอย่างลึกซึ้งผู้กำกับให้ความสำคัญกับการพัฒนาภายในของฮีโร่มากกว่าฉากแอคชั่นต่อเนื่องทุกมุมกล้องทุกช่วงหยุดและทุกความเงียบถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนสภาพจิตใจของตัวละครแสดงให้เห็ นะว่าความยิ่งใหญ่ของเรื่องราวไม่ได้มาจากขนาดของฉากเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากพลังทางอารมณ์ด้วยการจัดการตัวละครจำนวนมากการกำกับภาพยนตร์ที่มีตัวละครหลักและรองจำนวนมากถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่งใน อเวนเจอร์ เอนด์เกม แอนโทนีและโจรุสโซสามารถกระจายเวลาและความสำคัญของตัวละครแต่ละตัวได้อย่างสมดุลทำให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่มีความหมายในเรื่องราว ความสมดุลนี้เกิดจากการวางแผนอย่างละเอียดผู้กำกับทำงานร่วมกับผู้เขียนบทและนักแสดงอย่างใกล้ชิดเพื่อให้แต่ละเส้นเรื่องมีความจริงใจและน่าพึงพอใจผลลัพธ์คือภาพยนตร์ที่แม้จะยาวและซับซ้อนแต่ยังคงความเป็นหนึ่งเดียวอย่างชัดเจนขนาดภาพและการกำกับฉากแอคชั่นในด้านภาพพี่น้องรุสโซแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการควบคุมฉากแอคชั่นขนาดมหึมาโดยไม่สูญเสียความชัดเจนทางการเล่าเรื่องฉากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่รวมตัวละครจำนวนมากไว้ด้วยกันเป็นตัวอย่างชัดเจนของการกำกับที่มีทั้งทักษะทางเทคนิคและวิสัยทัศน์เชิงศิลปะฉาก แอคชั่นทุกฉากถูกออกแบบมาเพื่อเล่าเรื่องไม่ใช่เพียงเพื่อสร้างความตื่นตาการเคลื่อนไหวของกล้องการออกแบบท่าทางและการตัดต่อล้วนทำหน้าที่สนับสนุนโครงเรื่องทำให้ผู้ชมสามารถติดตามเหตุการณ์ได้แม้ในช่วงที่วุ่นวายที่สุดโปรดิวเซอร์ภาวะผู้นำและวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์เควินไฟกีผู้ออกแบบจักรวาล เอ็ม ซี ยู ในฐานะโปรดิวเซอร์หลักของ อเวนเจอร์ เอนด์เกม เควินไฟกีมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการดูแลภาพรวมของโครงการเขาเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นสถาปนิกของจักรวาลภาพยนตร์มาเวลผู้วางแผนระยะยาวที่ทำให้เรื่องราวและตัวละครจำนวนมากสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างลงตัวใน เอนด์เกม หน้าที่ของเขาคือการรักษาความสอดคล้องของเนื้อหาและโทนเรื่องภายในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ซึ่งรวมถึงการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เกี่ยวกับชะตากรรมของตัวละครน้ำหนักทางอารมณ์ของบทสรุปและทิศทางของเรื่องราวในอนาคตการอำนวยการสร้างและการประสานงานเชิงสร้างสรรค์ นอกเหนือจากไฟกีแล้วทีมโปรดิวเซอร์และโปรดิวเซอร์บริหารยังหลายคนมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนวิสัยทัศน์ให้กลายเป็นความจริงการผลิต เอนด์เกม ต้องอาศัยการประสานงานด้านโลจิสติกส์ในระดับสูงตั้งแต่การจัดตารางถ่ายทำกับนักแสดงจำนวนมากไปจนถึงการประสานงานเทคนิคพิเศษที่ซับซ้อนโปรดิวเซอร์ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างฝ่ายสร้างสรรค์และฝ่ายเทคนิคเพื่อให้ภาพยนตร์มีเอกลักษณ์ที่สอดคล้องกันงานของพวกเขาช่วยให้ผู้กำกับสามารถโฟกัสกับการเล่าเรื่องและการกำกับฉากได้อย่างเต็มที่การบริหารงบประมาณและทรัพยากร งบประมาณของ อเวนเจอร์ เอนด์เกม อยู่ในระดับสูงสุดของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ ซึ่งต้องอาศัยการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างรอบคอบโปรดิวเซอร์ต้องตัดสินใจว่าจะลงทุนในด้านใดเช่นเทคนิคพิเศษสถานที่ถ่ายทำงานออกแบบและค่าตัวนักแสดงโดยไม่ลดทอนคุณภาพของผลงานการจัดการที่มีประสิทธิภาพนี้สะท้อนออกมาบนจอภาพยนตร์ยังคงมีความสม่ำเสมอทั้งด้านภาพและเนื้อเรื่องแสดงให้เห็นว่าทรัพยากรถูกใช้เพื่อเสริมสร้างเรื่องราวไม่ใช่เบี่ยงเบนความสนใจจากมันความสัมพันธ์กับนักแสดงและทีมสร้างสรรค์อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของการอำนวยยก หาระสร้างคือความสัมพันธ์กับนักแสดงและทีมงานความไว้วางใจระหว่างโปรดิวเซอร์ผู้กำกับและนักแสดงช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่ร่วมมือกัน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการผลิตในระดับนี้โปรดิวเซอร์ให้การสนับสนุนการตัดสินใจเชิงสร้างสรรค์ที่มีความเสี่ยงเช่นความยาวของภาพยนตร์และโทนเรื่องที่จริงจังในช่วงต้นการสนับสนุนนี้ทำให้ผู้กำกับสามารถถ่ายทอดวิสัยทัศน์ได้อย่างเต็มที่ความร่วมมือระหว่างผู้กำกับและโปรดิวเซอร์วิสัยทัศน์ร่วมกัน ความสำเร็จของ อเวนเจอร์ เอนด์เกม เกิดจากการที่ผู้กำกับและโปรดิวเซอร์มีวิสัยทัศน์ร่วมกันอย่างชัดเจนทั้งสองฝ่ายมีเป้าหมายเดียวกันคือการสร้างบทสรุปที่เต็มไปด้วยอารมณ์และให้เกียรติตัวละครรวมถึงผู้ชมวิสัยทัศน์ร่วมนี้ช่วยให้การตัดสินใจในทุกระดับของการผลิตเป็นไปอย่างสอดคล้องตั้งแต่บทภาพยนตร์จนถึงการตัดต่อขั้นสุดท้ายการสื่อสารอย่างต่อเนื่องทำให้ทุกองค์ประกอบของภาพยนตร์มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันความเสี่ยงเชิงสร้างสรรค์และการตัดสินใจสำคัญทั้งผู้กำกับและโปรดิวเซอร์กล้าที่จะรับความเสี่ยงเชิงสร้างสรรค์พว.